สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับมื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตข่าวเนาะครับเป็นข่าวของทางคุณแม่น้องยูริสู่ฟังเด้อครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ แม่น้องยูริโพสต์แจ้งข่าวด่วนแบบนี้ หลังมีประเด็น เรื่องแอดมินโกงเงิน แม่นแจ้งข่าวด่วนอีหยังน้อบัดที่นี่พี่น้อง เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมกาสืบเนื่องมาจากที่ทางบอสบิ๊กเพิ่นได้ออกมาเปิดเผยเนาะครับพี่น้องว่าสิมีกลุ่ม เอฟ ซี นะครับที่เข้ามาติดตามนะครับศิลปินในค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับแล้วก็เข้ามาแสวงหาผลประโยชน์นะครับพี่น้องนะครับบางคนนะครับบ่แม่นคนเดียวนะครับพี่น้องเป็นกลุ่มเลยนะครับไปอยู่ตาม บ้านฮักต่างๆเนาะครับพี่น้องแล้วบัดที่นี่ก็สิมีประเด็นว่า เอฟ ซี นะครับก็ด้วยความเชื่อใจแบบนี้ครับก็มีการโอนเงินฝากเงินนะครับให้ทางแอดมินหรือว่า เอฟ ซี นะครับที่เขามาหาผลประโยชน์นี่แหละครับพี่น้องแล้วก็มีประเด็นว่าเอาเงินมาให้ศิลปินบ่ตรงนะครับหรือว่าง่ายๆก็มีการโกงเงินกันนะครับพี่น้องซึ่งทางน้องยูริก็โดนคือกันนะครับล่าสุดนะครับทางคุณแม่นะครับก็คือแม่พรนะครับก็เลยได้ออกมาโพสต์เฟซแบบนี้พี่น้องนะครับโพสต์แจ้งข่าวนะครับเพิ่นโพสต์ว่าผ่านเฟซนะครับของทางแม่พรน้องยูรินะครับเพิ่นโพสต์ว่า ขออนุญาตแจ้งให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่รักน้องยูริ ให้รับทราบนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ แม่พรเป็นแอดมินบ้านน้องยูริ บ้านหนึ่งและสอง แต่เพียงผู้เดียวนะคะ ย้ำเด้อพี่น้องแต่เพียงผู้เดียวนะครับ ตอบช้าหรือผิดพลาดประการใดช่วยติงแม่พรได้จ้านะครับแล้วกระดอกจันนะครับพี่น้องเตือนพร้อมว่าการกระทำอันใดที่ไม่ได้แจ้งจากแม่พรหรือน้องยูรินะครับถ้าเกิดความเสียหายแม่พรและน้องยูริไม่ขอรับผิดชอบทุกกรณีจ้านะครับพี่น้องแล้วก็ลงท้ายครับขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆคนมากๆที่เข้าใจแม่พร และคอยสนับสนุนน้องยูรินะคะนะครับพี่น้องก็คือว่าง่ายๆหลังจากนี้ไปนะครับแม่พรจะเป็นแอดมินคนเดียวนะครับทั้งบ้านหนึ่งและบ้านสองนะครับพี่น้องนะครับหลังจากนั้นนะครับก็มีทาง เอฟ ซี พี่น้องเข้ามาคอมเมนต์นะครับให้กำลังใจแม่พรนี่เยอะแยะมากมายนะครับ เอฟ ซี ท่านนี้นะครับเข้ามาคอมเมนต์ว่า แม่พรเป็นแอดมินเองดีที่สุดค่ะเรื่องเงินเงินทองทองอย่าไว้ใจคนอื่นยังไงเราก็เป็นแม่ย่อมดูแลลูกเราได้ดีที่สุดอยู่แล้วค่ะนะครับ เอฟ ซี ท่านต่อมาพี่น้องท่านนี้ก็บอกว่าดีแล้วค่ะเงินไม่เข้าใครออกใครนะครับแล้วก็อีกสองท่านพี่น้องนะครับท่านนี้ก็ ให้ความคิดเห็นนะครับ บอกว่าแบบนี้ดีมากเลยค่ะแม่พร เป็นกำลังอ่าขอครับ เป็นกำลังใจให้นะคะนะครับ และก็ท่านสุดท้ายก็บอกเก่งมากแม่ชัดเจนดีค่ะนะครับก็คือว่าง่ายๆพี่น้องเพื่อความโปร่งใสนะครับ เพื่อความสบายใจของ เอฟ ซี ของแม่ฮักท่านอื่นๆนะครับ แม่พรดูแลเองนะครับ จะเป็นแอดมินเองทั้งบ้านหนึ่งและบ้านสองนะครับ ก็เลยออกมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเด้อครับผม พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดนะครับกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งนำแน่เด้อครับ เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ